สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วิชาการงานอาชีพในวันนี้เป็นการเรียน ในเนื้อหาของการสรุป สรุป บทเรียนออนไลน์ เทอมที่สองภาคเรียนที่สองนี้นะคะเราจะสรุป ทุกเรื่องที่เราได้เรียนมาใน คลิปนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนเนี่ยตั้งใจดู ตั้งใจชมคลิปนี้แล้วก็นำความรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็นำมาใช้ในการสอบปลายภาคเรียนที่กำลังจะมาถึงนะคะขอให้เรียนตั้งใจ รับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ เอาไปดูกันเลย อ่าเรื่องแรก เมื่อเราเปิดเทอมมาเรื่องแรกก็คืองานประดิษฐ์ ใช่ไหมคะงานประดิษฐ์อ่า เราประดิษฐ์อะไรกันไปนะ เรางานชิ้นแรกคือทำกระทงใช่ไหมคะทำกระทงจาก เอ่อลอตเตอรี่ นะคะลอตเตอรี่เก่า นะคะเป็นการรีไซเคิล นะคะส่วนงานประดิษฐ์ชิ้นที่สองก็คือ งานที่เราเอากล่องนมหรือว่ากล่องเครื่องดื่มเนี่ยมา สานให้เป็นเสื่อ เป็นเสื่อนะคะ อ่ะงานสองชิ้นนี้คืองานประดิษฐ์นะคะ ที่เราได้ทำกันนะมีคนยังไม่ได้ส่งไหมคะ ถ้ามีอยู่นักเรียนทำ แล้วถ่ายรูปส่งมานะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำคุณครูยังให้โอกาสอยู่นะแต่หลังจากการสอบปลายภาคไปแล้วไม่ต้องส่งแล้วนะคะตอนนี้ยังส่งได้อยู่อ่ะในส่วนของ งานประดิษฐ์สองชิ้นนี้นะคะเราเรียนไปทำไมเราเรียนแล้วได้อะไรเราทำแล้วทำเพื่ออะไรเนื้อหาสรุป ของเกี่ยวกับเรื่องของงานประดิษฐ์เป็นยังไงบ้างเรามาดูกัน อ่าประโยชน์ของงานประดิษฐ์ก็เกิดความอะไรนะคะเกิดความคิดสร้างสรรค์ พัฒนางานเดิมที่เกิดขึ้นให้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นเหมือนกันเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนา นะคะ เอ่อความคิดสร้างสรรค์ของเราไปเรื่อยๆนะเป็นงานฝึก นะคะข้อที่สองก็คือเพิ่มคุณค่าแล้วก็มูลค่าให้กับเศษวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นเศษวัสดุในที่นี้ของเราก็คือ อ่า กระดาษลอตเตอรี่และ กล่องเครื่องดื่มกล่องนมโรงเรียนของเราเนี่ย นะเราเพิ่มมูลค่าให้กับท้องถิ่นแล้วก็ข้อที่สาม ทำให้เรารู้จักการวางแผนการทำงานที่เป็นระบบ นะคะ รู้จักความอดทนและการมุ่งมั่นในการทำงานนะ เราต้องทำงานแบบมีการวางแผนนั่นคือเอ่อขั้นตอนในการทำงานประดิษฐ์นะคะ ต้องมีการวางแผน การลงมือทำ การสรุป ผลนะคะ ต้องทำงานอย่างมีแบบแผน ต่อไปข้อที่สามก็คือเอ่อข้อที่สี่ขอโทษ รู้จักการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ได้อย่างถูกวิธีอ่าในการจะใช้ กาวกรรไกรคัตเตอร์ มีดต่างๆในการทำงานเนี่ย นักเรียนต้องรู้จักการใช้งานของพวกเขาอย่างถูกวิธีนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของตัวเองนั่นแหละนะ ต่อไปข้อที่ห้าทำให้รู้จักการประหยัดนำสิ่งของที่เหลือใช้แล้วมาเกิด มาทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ นะบางคนก็เอาเสื่อไปปูรองนั่งได้เลยวางเป็นผ้าปูโต๊ะได้นะคะ สำหรับคนที่นำไปใช้ประโยชน์จริงๆ นะคะ และข้อที่หกก็เกิดความภาคภูมิใจ นะแล้วก็นำไปสู่การสร้างรายได้เลยสำหรับคนที่มีฝีมือดีๆ นะคะ อ่า เรื่อง งานประดิษฐ์ก็จบลงไป มาที่เรื่องของ ที่สองก็คือเรื่องงานธุรกิจนะคะงานธุรกิจ เนื้อหาที่เราเรียนงานธุรกิจก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะการจัดเก็บเอกสารสำคัญ เอกสารสำคัญก็ได้แก่อะไรบ้างบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สูติบัตรสูติบัตรแปลว่าใบเกิดใช่ไหมคะ เอกสาร ใบขับขี่ อะไรอีกที่เป็น เอกสารสำคัญสมุด บัญชีธนาคาร นะคะหรือว่าบุ๊กแบงค์นั่นเอง สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นเอกสารสำคัญมีอีกอย่างหนึ่ง ใบเกรดสมุดพกต่างๆในอนาคตเดี๋ยวนักเรียนก็จะได้รับ ให้นักเรียนต้องเก็บรักษาอย่างดี นะคะเรื่องการจัดเก็บเอกสารสำคัญนะคะต่อไปเรื่องที่สามที่เราได้เรียนกันไปในงานธุรกิจก็คือ ประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะ และ เรื่องที่สี่ก็คือประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารสำคัญต่างๆนะอ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องของประโยชน์การทำบัญชีรายรับรายจ่าย มันจะก็ทำให้เราเนี่ยรู้ฐานะ ของครอบครัวเราเพื่อที่เราจะไปวางแผนในการใช้เงิน นะคะแล้วก็ยังช่วยในการเตือนความจำ ว่าเราได้ใช้จ่ายอะไรไปบ้างแล้วนะคะ อ่า บางทีเรานานๆไปเราอาจจะจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดเรามีการจดบันทึก ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยก็จะทำให้ เตือนความจำได้นะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่าเออตอนนี้ครอบครัวเรามีเงิน เหลือมากน้อยเพียงใด นะคะถ้าอยากจะซื้ออะไรเพิ่มเติมได้หรือเปล่าอันนี้คือทำให้เรารู้จักการ วางแผนในการใช้เงินมากยิ่งขึ้น นะคะต่อไปเป็นประโยชน์ของการจัดเก็บเอกสารก็คือจะทำให้เกิดเป็นไงคะ ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ค้นหาหยิบจับเอกสารมาใช้ได้ง่ายขึ้นไม่สูญสูญหายนะคะยกตัวอย่างเช่นเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะขึ้นป หก นะครับ เอ่อสิ่งที่เราจะต้องเก็บไว้ก็คือเอ่อพวก สูติบัตรบัตรประชาชนอะไรต่างๆเนี่ยที่เราต้องเก็บให้เป็นที่เป็นทางเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เรา จบป หก เนี่ยก็ต้องเอาเอกสารพวกนี้มาให้โรงเรียนเพื่อที่จะออก ใบวุฒิ วุฒิบัตรในการจบการศึกษานะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ต้องเก็บ เอาไว้ใช้ใน ตลอดชีวิตของเราเลยก็ว่าได้นะคะ อ่าเมื่อจบเรื่องของงานธุรกิจแล้วก็เป็นเรื่องสุดท้ายที่เราได้เรียนกันก็คือเรื่องของอาชีพในชุมชน นะงานอาชีพ นะคะงานอาชีพในชุมชนเนี่ยเนื้อหา อย่างที่ครูพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะก็คือเรื่องของอาชีพเนี่ย อ่าที่เราเรียนไปก็คือมีความสำคัญกับอาชีพความสำคัญของอาชีพ นะทำไมเราต้องทำอาชีพนั่นเองนะคะแล้วก็ประเภทของอาชีพ อาชีพแต่ละประเภทมีอะไรบ้างแล้วก็ข้อที่สามก็คือ ข้อควรคำนึงถึงในการจะประกอบอาชีพอ่าเราจะประกอบอาชีพหนึ่งอาชีพเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างและสุดท้ายก็คือ คุณธรรมในการประกอบอาชีพนะคะอ่านี่เป็นเรื่องของงานอาชีพในชุมชนที่ เราเรียนมาทีนี้คุณครูก็จะสรุปให้ฟัง สั้นๆ แต่ว่าได้ใจความ นะคะความสำคัญของอาชีพ นะคะอาชีพก็มีความสำคัญ หลาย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 ด้านทั้งกับตัวเราเอง นะคะอาชีพสำคัญกับตัวเราเอง สำคัญกับชุมชน สำคัญกับประเทศชาตินะคะเพราะว่ามันเป็นไงคะเราทำงานหรือทำมี <coughs> มีอาชีพเนี่ยก็เพราะ เราจะได้มีรายได้ นะคะมีรายได้รายได้ก็คือเงินค่าจ้างค่าตอบแทน หรือว่าเงินที่เรา ทำได้ นะคะหามาได้เนี่ย เราก็จะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรา นะทั้งการดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะแล้วก็เอาไปใช้จ่ายใน ชุมชนของเราชุมชนก็คืออะไรในเอ่อจังหวัดในเขตหมู่บ้านของเราเนี่ย และก็เมื่อเรามีอาชีพ มีรายได้ ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราก็จะต้องจ่ายภาษีอากร นะคะจ่ายภาษีภาษีนั้นก็จะเอาเงินรายได้จากภาษีเนี่ยประเทศชาติของเราเนี่ยก็เอาไป เอาเงินภาษีเนี่ยไปพัฒนาประเทศ นะคะ แล้วก็ ทำให้บ้านเมืองประเทศเราก็เจริญ เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะคะต่อไป ไปถึงเรื่องของประเภทของอาชีพ ประเภทของอาชีพเนี่ยก็มีกันอยู่ได้หลายประเภทนะคะ ได้แก่เกษตรกรรม นะคะเกษตรกรรมก็คือการทำสวนทำนาทำไร่ รวมไปถึงการประมงด้วยนะคะการเลี้ยงปลาต่างๆนะคะต่อไปอาชีพรับจ้างนะคะรับจ้างก็เป็นอาชีพ อีกหนึ่งอาชีพที่มีคนประกอบอาชีพนี้กันเยอะมากต่อไปเป็นอาชีพอิสระอาชีพอิสระคืออาชีพที่ไม่ต้องมี นายจ้างไม่ต้องมีคนมาจ้างก็คือดูแลตัวเองนะคะเป็นเจ้านายตัวเองนั่นเอง นะคะต่อไปก็เป็นอาชีพรับราชการนะคะอันนี้เป็นอาชีพที่ ทำงานเพื่อประชาชนนะคะโดยที่มีรัฐบาลเป็น ผู้ว่าจ้างนะคะต่อไปเป็นรัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจก็คือหน่วยงานหรือว่า งานที่ มีรัฐบาลร่วมทุนกับเอกชนนะคะส่วนใหญ่จะเป็น หน่วยงานที่เกี่ยวกับสาธารณูปโภคพื้นฐาน เช่นประปาไฟฟ้า นะคะ เอ่อรถไฟ เครื่องบินนะคะเหล่านี้เป็น รัฐวิสาหกิจนะคะมี รัฐบาลและเอกชนร่วมทุนกัน ในการ จัดตั้งองค์กรนี้นะคะต่อไปเป็นอาชีพค้าขายค้าขายก็มีอยู่มากมายทั้งขายออนไลน์ขายหน้าร้าน ขาย ทางอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนี่ก็เป็นอีกประเภทหนึ่งของอาชีพ ต่อไปเรื่องที่เราได้เรียนไปก็คือเราควรคำนึงถึง ในการประกอบอาชีพให้เหมาะสมกับตัวเราเราประกอบอาชีพเราต้องดูที่ว่า มันเหมาะสมกับเราเช่นกลัวความสูงมากเลย นะ ว่ายน้ำก็ไม่เป็นแต่อยากเป็นแอร์โฮสเตสอย่างนี้ก็ไม่เหมาะสมเพราะว่าการที่เราจะไปทดสอบเป็นแอร์เนี่ย เป็นแอร์โฮสเตสเนี่ยก็จะต้องไปว่ายน้ำแล้วก็ไป ขึ้นเครื่องบินซึ่งมีความสูง นะคะหรือว่า เอ่อ ไม่ชอบทำอาหารเลยไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลยแต่ว่าอยากจะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการทำอาหารอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะยากในการเรียนรู้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเป็นไงคะ เลือกอาชีพให้เหมาะสมกับตัวเราเรา ถนัดด้านไหน เราชอบด้านไหนเราก็ต้อง เอ่อ ตั้งใจเรียนแล้วก็หาความรู้แล้วก็ เพิ่มประสบการณ์ในตัวเราเพื่อในที่เราจะเป็นเขาเรียกว่า professional ในการประกอบอาชีพ นะคะแล้วเราก็จะมีความสุขกับการทำงานหาเงินด้วยนะคะ ต่อไปอันสุดท้ายก็คือเรื่องของคุณธรรม คุณธรรมในการประกอบอาชีพนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเราจะเห็นว่าสมัยนี้ก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆนะ ว่าคนเราเนี่ยมันขาดคุณธรรมกันมากขึ้นมากขึ้น อย่างเช่นที่ครูให้ดูเออ คนตาชั่งโกงตาชั่งในการชั่งน้ำชั่งทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย นะพวกนี้เกิดจากการขาดคุณธรรมในการประกอบอาชีพ นะและคุณธรรมที่สำคัญที่สุดในการประกอบอาชีพก็คงจะหนีไม่พ้น ความซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์เนี่ยเป็น เป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะออกข้อสอบด้วยนะ นะคะในเรื่องของคุณธรรม ความซื่อสัตย์นะเมื่อซื่อสัตย์แล้วก็ต้องขยัน อดทนแล้วก็มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตน กับทุกๆคนที่เราได้ประสบพบเจอ นะคะอันนี้เป็นเรื่องของ อาชีพนะคะการสรุปอาชีพในชุมชนของเรา นะเราก็ สำหรับวิชาการงานเทอมนี้เทอมสองนี้นะ ก็ดำเนินเดินทางมาจนถึง ใกล้สอบแล้วนะคะยังไงก็ เอ่อ ขอให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำข้อสอบนะคะให้นักเรียนดูคลิปย้อนหลัง จากช่อง YouTube ของครูนะคะชื่อว่าช่องครูเข้าครัวเนี่ย ในเรื่องใดที่เวลาที่เราใกล้จะสอบเนี่ยนักเรียนไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเพื่อจะเป็นการทบทวนเนื้อหาต่างๆนะแล้วเราก็จะได้ทำข้อสอบ เราก็ได้คะแนนดีๆแต่คุณครูเชื่อเลยว่ามีเอ่อ เขาเรียกว่า มีคำคมมาฝากหนึ่งอัน อนาคตไม่ได้วัดกันที่เกรดที่คะแนน มันอยู่ที่สองแขนสองมือแล้วก็หนึ่ง สมองของเรานะคะโชคดีจะเป็นของคนที่ตั้งใจนะสำหรับวิชาการงานใน เทอมสองนี้ ก็ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีปลอดภัย จาก เชื้อไวรัสต่างๆนะหนึ่งปีที่เราเรียนออนไลน์กันมาก็ขอหวังว่าให้นักเรียนจะได้มีความรู้ เอาไว้ใช้ในชีวิต ไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะคุณครูก็จบการเรียนการสอนในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ